สวัสดีนะครับนะครูเฟิร์สนะครับนะครูเฟิร์สจะวันนี้เอาโจทย์สอบเข้าม .สี่ มาให้น้องๆดูนะครับนะเพื่อให้น้องดูว่าเป็นแนวในการทำข้อสอบนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะดูครูเฉลยนะครับนะครับ ก็ลองอ่านโจทย์ดูนะ โจทย์ก็ง่าย ๆนะครับนะก็ลองกดหยุดก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะเฉลยให้นะครับอ่ะลองกดหยุดแล้วก็ลองฝึกทำดู
TheGuruFirst ครูเฟิร์สเองครับ
ทำได้ไหมครับนะโจทย์นะครับอ่ะโจทย์ว่าไง โจทย์ข้อนี้บอกว่าจากรูปปริมาตรของทรงกลมเป็นกี่เท่าของปริมาตรของทรงกระบอกกำหนดให้ทรงกลมมีรัศมี R ทรงกลมข้างในนะและทรงกระบอกสูง h หน่วยนะครับนะคราวนี้เราก็มาหาดูว่าจะมีปริมาตรของทรงกลมเป็นกี่เท่านะก็ให้ช้อยมาอ่ะทำได้ไหม อ่านะเดี๋ยวครูทำทำเลยนะครับนะถ้าเกิดว่าน้องอยู่ขั้นตอนไหนแล้วน้องคิดว่าน้องทำเองได้ก็กดหยุดก่อนเป็นระยะระยะก็ได้นะครับกดเป็นระยะระยะก็ได้โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวครูเฉลยแล้วนะ ก็คืออย่างนี้นะก็คืออย่างนี้ลูกนะอ่ะโจทย์บอกว่าอะไรลูกนะโจทย์บอกว่าให้นะโจทย์บอกอะไรให้เขียนรูปตรงไปก่อนโจทย์บอกว่าจากรูปปริมาตรทรงกลมมีกี่เท่ากับทรงกระบอกโอเคนี่เรารู้แล้วนี่เป็นคำถามกำหนดให้ทรงกลมมีรัศมี R ถ้าทรงกลมมีรัศมี R แสดงจุดกึ่งกลางนะวงทรงกลมนี้ไปถึงด้านนอกนะของทรงกลมนะก็จะมีรัศมี R มันติดกับทรงกระบอกเลย เพราะฉะนั้นหมายความว่าหมายความว่าไงลูกตรงนี้เส้นนะตรงนี้พื้นที่ฐานของทรงกระบอกตรงนี้นะข้างบนนี้นะก็มีรัศมีอะไรด้วยเหมือนกัน R ด้วยเหมือนกันเห็นไหม R ด้วยเหมือนกัน R นะตัว R เอ๊ะทำไมครูเขียนไม่สวยเนาะครูเขียนสวยๆหน่อย R นะ R R R เสร็จแล้วทรงกระบอกนี้สูง h หน่วยนะครับสูง h หน่วย h หน่วยนะคราวนี้เราก็ใช้สูตรเลยนะปริมาตรว่าไงลูกปริมาตรนะเป็นกี่เท่าใช่ไหมทรงกลมเป็นกี่เท่าเราก็ทำยังไงลูกนะปริมาตรนะเป็นกี่เท่านะก็ไปหาปริมาตรนะทรงกลมส่วนด้วยปริมาตรนะทรงกระบอก ข้อนี้ไม่ยากถ้าเราจำสูตรได้แต่ถ้าจำไม่ได้นี่จะยากทันทีทรงกลมสูตรว่าไงลูกปริมาตรทรงกลมสี่ส่วนสามพาย r กำลังสามปริมาตรทรงกระบอกคืออะไรลูกพาย r กำลังสอง h นะ h นะคือความสูงถูกต้องไหมแต่เราควรตัดเลยพายกับพายตัดทิ้ง r กำลังสองไอ้ r กำลังสามข้างล่าง r กำลังสองตัดทิ้งเหลือแค่ r ตัวเดียวถูกต้องไหมเหลือ r ตัวเดียวเพราะฉะนั้นจะเท่ากับสี่ส่วนนะ สี่ r สี่ส่วนสามนะสี่ส่วนสาม สี่ r h สี่ส่วนสาม r h พอเราเราไปดูในคำตอบอ้าวไม่มีเลย คำตอบเรามีแต่ตัวเลขนะไม่มีติดตัวแปรคราวนี้เราก็ไปดูต่ออ้าวแล้วทำไง ทรงกระบอกที่เรารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า รูปนี้เนี่ยนะในรูปมาจับตามรูปเลยนะ ทรงกลมเนี่ยอยู่ตั้งแต่ข้างบนทรงกระบอกถึงด้านล่างทรงกระบอกเลยถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ทรงกลมมันกลมเหมือนกันหมดรัศมีต้องเท่ากันตรงนี้ก็ต้องเป็น R ด้วย และจากตรงกลางไปถึงข้างล่างก็ต้องเป็นอะไรด้วย R ด้วย เพราะฉะนั้น H ก็เลยเท่ากับ R กับ R เป็นกี่ R ลูก สอง R เพราะนั้น H ก็คือ สอง R อันนี้ครูก็ย้อนกลับไปทำโจทย์เมื่อกี้แหละนะครูได้ H คือ สอง R แล้วนะ ก็ย้อนกลับไปทำแหละ H คือ สอง R ครูก็ทำใหม่ H เพราะนั้นเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ สี่ R H คือ สอง R ก็คือ R คูณกับเท่าไหร่ลูก H เราก็เท่ากับ สอง R ไปแล้วเราก็เปลี่ยนเป็น สอง R R กับ R ตัดทิ้ง สี่ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ เพราะนั้นตรงนี้คือสองส่วนสาม เราก็จะได้ว่าคำตอบว่าปริมาตรทรงกลมนะปริมาตรนะทรงกลม ต่อด้วยปริมาตรทรงกระบอกเป็นเท่าไหร่เลยปริมาตร ทรงกระบอกนะทรงกระบอก ก็จะเท่ากับสองส่วนสามนะไปเลือกในช้อยนะข้อนี้ตอบข้อขอควายนะตอบสองส่วนสามโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกอย่างทั้ง YouTube และ Facebook นะครับกดกระดิ่งด้วยก็ได้นะกดด้วยนะเผื่อครูมีข้อใหม่ๆเดี๋ยวครูมีข้อใหม่ๆแล้วจะมาลงนะครับถ้าไม่อยากพลาดนะข่าวสารก็อย่าลืมนะไลน์แอดนะที่ครูทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวพอมีอะไรเดี๋ยวครูจะส่งเข้าไลน์ ถ้างั้นก็วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับนะเดี๋ยวเจอในการชุดเอ่อเจอในการเจอกันในชุดต่อไปโอเคนะครับนะสวัสดีครับ